สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากสอบถามลูกค้านิดนึงครับว่าหลังจากที่ พีโฮม ได้เข้ามาให้บริการตรวจสอบคุณภาพบ้านแล้วเนี่ยลูกค้ามีความมั่นใจในคุณภาพบ้านมากขึ้นไหมครับ
ครับ หลังจากที่เราได้ตรวจกันสองรอบนะครับ ก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆอะไรแก้ไขด้วยกันทำด้วยกัน ก็เกิดความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ
อืมนะตอนนี้เราโล่งแล้ว
อ่ะ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เรามีครบเลยนะไฟก็มีน้ำก็มีรั่วก็มีมีครบเลยตอนนี้ก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยก็น่าชื่นชมโครงการที่แก้ไขได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ <laughs> ครับ ครับได้
แก้ไขมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แก้ไขได้ดีมากๆ พีโฮมเข้ามาให้บริการนะครับลูกค้ามีความประทับใจกับทีมงานยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจมากครับ สุภาพให้ความรู้ความแนะนำการแนะนำอะไรต่างๆ สิ่งที่เราไม่เคยรู้เราก็ได้รู้จากพีโฮมเยอะแยะมากมาย จนแบบ <laughs> โอ้เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เก็บไปแทบไม่หมดนะแต่ถ้าลืมก็ทักมาได้ครับมีไลน์ส่วนตัวผมอยู่แล้ว
ใช่ครับ ได้ครับได้
เอ่อเพราะเหตุใดลูกค้าถึงเลือกใช้บริการของพีโฮมครับ
ก็หนึ่งเลยนะครับ จะเข้ามาตรวจรับบ้านเนี่ย ผมก็ search ขึ้นมา แล้วมันก็เด้งมามากมาย
ครับ
ก็ทักไปบ้าง สิ่งแรกที่ผมสะกิดพีโฮมก็คือแอดมินตอบไวมาก อันนี้โดนใจขั้นแรกละ ก็คือตอบกลับมาผมไวมาก แล้วก็ให้คำแนะนำไวมาก พอหาวันก็หาวันลงได้มากก็เลยเลือกเลย
มันคลิกกันไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดวงสมพงษ์
ครับ
<laughs> ราคาตรวจบ้านเมื่อเทียบกับคุณภาพบริการที่ลูกค้าได้รับลูกค้ารู้สึกมันคุ้มไหมครับ
อ๋อ ส่วนนี้ผมมองว่ามันคุ้มกับสิ่งที่ผมจ่ายไปมาก เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องบ้านเลย แล้วก็มารู้ตรงนี้ว่ามันจะเป็นยังไงวิธีการบำรุงรักษาวิธีการนู่นนี่นั่นยังไงครับ ให้ความรู้ได้ดีครับ
อยากให้ลูกค้าฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขากำลังจะชมคลิปนี้อยู่เนาะ ก่อนที่จะรับบ้านลูกค้าอยากจะแนะนำว่า เขาควรที่จะตรวจสอบเองหรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบให้ดีกว่าครับ
เอ่อส่วนตัวนะครับผมว่า น่าจะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ย เรารู้เบื้องต้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องครับ ก็คือจ้างผู้ที่เชี่ยวชาญมามาดูให้มาตรวจให้ อันนี้จะโอเคกว่า แล้วเราจะเจอทางสว่าง
อืมเราจะสบายใจขึ้นเนาะเพราะว่าบ้านอย่างรอบแรกเรามาเนี่ยบ้านเราป่วย
<laughs> นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ป่วยถือว่าหนักพอสมควรเลยแต่ตอนนี้บ้านเราหายป่วยแล้ว
เยอะมากครับ อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ตรวจสอบก่อนเราอาจจะมาเจอภายหลังซึ่งมันอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้มากกว่านั้น
โอ้ อันนี้ยากเลยนะ
เนาะมันอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้มากกว่านั้น
<laughs> ครับ อย่างเคสที่เจอนี่ก็โอ้โห
เออ เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ
น้ำนี่ไหลลงข้างล่าง
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แต่วันนี้ก็โอเค
ตะลึงไปเลย
เรียบร้อยหมดแล้วก็อยากฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะใช้ทีมไหนก็แล้วแต่นะครับเอ่ออยากให้สอบถามเยอะๆไม่ต้องเกรงใจเขาครับการที่เราไม่สอบถามอ่ะเราแหละที่จะเป็นคนไม่ได้ความรู้แต่ถ้าเราสอบถามเขาเยอะๆครับผมเชื่อมั่นว่าทุกทีมเนี่ยเขามีใจบริการอยู่แล้วแหละเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำเราบ้านไม่เหมือนรถนะครับรถมีคู่มือบ้านไม่มีคู่มือฉะนั้นเราควรที่จะถามเขาเยอะครับการดูแลรักษาบางโครงการอ่ะบางอย่างเขาก็ให้มาตามที่ข้อกฎหมายกำหนดแต่บางอย่างเราก็ต้องเพิ่มเองอย่างเช่นที่นี่เราก็มีเหมือนกันเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นถ้าถามผมนะครับจ้างคนมาตรวจแล้วก็ที่สำคัญเลยสอบถามเยอะๆเราจะได้ได้ความรู้ไปเนาะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ